เก็บผลผลิตครับวันนี้กะหล่ำปีกับผักกาดขาว เบิ้งผักกาดขาวเบิ้งด้วยนะโอ้ยนี่
นี่ นี่ พี่หัวขาวๆพี่
ใส่เบิ้งเดี๋ยว หัวแบบนี้เก็บ
นี่
นี่ โอ้ยเดี๋ยวไปชมครับบรรยากาศดีๆครับสุดยอดเลยครับอันนี้เก็บผลผลิตขายหัวตัวไหนจังสิ
อันนี้3 หัว 50
3 หัว 50
ค่ะ
คันกะหล่ำปีเลยจัง
กะหล่ำปี
คนหัวใหญ่จริง
อันนี้จะเป็นรุ่น30อันนี้จะเป็นรุ่น40บิ๊กบิ๊กนี่
30 โอ้นี่40นี่
บิ๊ก
สุดยอดเลย
3 กิโล
เดี๋ยวไปชมครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้ เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพ วันนี้มาชมการเก็บผลผลิตกะหล่ำปีผักกาดขาว นี่ครับเป็นใครที่เราเคยมาทำคลิปสุดยอดเดี๋ยวให้ชมใบหน้าหน่อย <laughs> เอ้ยสวัสดีเอ้ย
สวัสดีค่ะ
สุดยอดวันนี้เมื่อนี้เอา ให้ผมจัก 2-3 หัวเนี่ยนะใช้หัวจังไดเอ้ยขายที่เก็บผลผลิตได้แล้วนี่
นี่
เอาหัวละอันหัว40ป่ะนี่โอ้เอาผมจะหัวบางดู
ค่ะ อันนี้ 40 บาท ตัดเลยบ่
วิธีการก่อนจะตัดเขาสิเบิ่งจังไดว่ามันต้องเก็บผลผลิตได้
โอ้ต้อง นี่
เพียงไหนมันเกลียน
ข้ามเบิ่งก่อน
ข้ามเบิ่งอันนี้ปาดได้แล้วมันบ่นี่
ปาดได้แล้วค่ะ
เอาวิธีการปาดปาดจังได
ปาดจังซี่
เอาเบิ่งการปาด นี่
นี่
หนึ่งโอ้ย
อันนี้ก็เอาออกเดี๋ยวแขนงมันจะขึ้นมาอีก
บ่
เก็บแขนงได้ได้นี่
อ๋อขะแนงเอาซับจังซี่ขะแนงมันจะแตกออกมา
แขนงก็จะแตกออกมาค่ะ
เอาเบิ่งปาดบังดู ปาดกรอบกรอบเลยเนาะ
หวานค่ะ
นี่คือหัว
อันนี้จะเป็นหัวละ40 บาท
ละ40นี่
ค่ะ
โอ้ขากเนาะ พูดา พักอันนี้คือหัวละ40บัดนี้หัวละ30เด้อบัดนี้เอาอีกจักหัวให้ผมหัวละ30นี่
นี่
ไหน
มันจะเป็นรุ่นนี้
เอาปาดเอาวางซะก่อนหน่อยนั่นวางพี่ พูดอ่ะงามๆอายุมันจะเดือนละเอ้ยนี่
3 เดือนค่ะ 90 วัน
3 เดือน หั่น โอ้ไอ้จำรัดบ่มาเนาะโอ้นี่ปาดปวดเลยนี่วิธีการ
นี่
อัน
ปาดใบมันออกไว้ให้แขนงมัน
ใบมันพวกนี้เขาก็ไปเฮ็ดปุ๋ยเลยเด้เนาะ
ได้ค่ะได้นี่ ขายก็ได้กระสอบละ20 บาท
เอาพูดอ่ะ
หลายอย่างหลายอัน
เบิ่งหัวใหญ่ๆเพิ่นครับนั่น
อันนี้จะเป็นหัวละ 30จ้าจะไม่เท่า40นะคน
พูดนะ หัวละ30แบบนี้ เอามาพิจารณากัน
ละอย่างค่ะ
นี่มันสิหัวอ๋อมันสิต่างกันอยู่เนาะ
นี่มัน จ้า
นี่หัวละ30นี่70 บาทแล้วนี่
จ้า
เอ้ยเอาให้ผมอีกกันผักกาดขาวด้วยบัดนี้ ผักกาดขาว เพิ่นก็ปลูกแซมกันไป วิธีการเด็ดผักกาดขาวก็จังซี่ล่ะติ
คือกันค่ะ
อันผักกาดขาวขายจังได๋
สามต้น 50
บ่
ขายส่งเด้นี่ สามต้น 50 จ้ะ
บ่ ขายส่ง เอาอีก เอาอีก เอาสามต้นให้ผม ผมจะไปกินเมี่ยงละมื้อนี่ เอาหาไปก่อน
อันนี้
เอาไป ต้นหนึ่ง ไป เอาเบิ่ง นี่
ต้นใหญ่จะแถมให้เลยได้นี่
บ่
ตามจริงก็ขายต้นละ 20 แหละ ต้นนี้นะมันต้นใหญ่แล้วแต่ต้นของมัน
ต้นใหญ่ เอาปาด ใบมันก็งามแท้เนาะ อายุส่ำกันบ่
บ่ค่ะ บ่
ผักอันนี้
เอา หลุดออกละ
เดี๋ยว
อันนี้ก็สามต้น 50
นี่
ขายถูกๆ ได้นี่
ขายเป็นปูนเนาะ งามอีหลีเนาะ
ขายถูกๆ ได้นี่
สาม <laughs> กระดูกกดเว้ย นี่แหละ เอา อันคันเบิดนี่จักบาทแล้วนี่ นี่
เบิดนี่
อีกหัวหนึ่งบ่
อีกหัวหนึ่งค่ะ
เอาอีก หาให้ผมอีกหัวหนึ่ง ผมจะไปกินเมี่ยงแลงนี่ พูดถึงกะหล่ำปีเอื้อย ตอนนี้กำลังเก็บผลผลิตเฮาไปขายเรื่อยๆ บ่
นี่ ขายทุกมื้อค่ะนี่ มีแต่หัวบักใหญ่บักใหญ่เลยเด้
หัวบักใหญ่เนาะ บักใหญ่พุ้นล่ะ นี่หัวละ 40 นี่กาวานี่
จ้า เห็นบ่ 40 บาท
ขาย เวลาไปขายในตลาด เอื้อยขายจังได๋
ก็ขายแบบนี้แหล้ว คลองถม ขายดีเด้
บ่ ก็ขายคลองถม
คนกินแล้วสิติดใจว่ามันหวาน
เออ มันสิจ้ำเลยแม่นบ่
เขาสิชวนกันมาซื้อเลย แซ่บ เขาสิชวนกันว่า โอ้ แซ่บ บ่ แซ่บ หวานหวาน เขาว่า กะหล่ำเรากรอบ
ช่วงที่เฮาเฮ็ดน้ำ เฮาบ่ได้ให้น้ำแม่นบ่ตอนนี้
ก็ให้อยู่ ก็ให้ บ่ให้ดูปานใดเด้ เพราะว่าอย่ามันแตก
บ่ อ๋อ คันให้น้ำดูนี่สิแตกแม่นบ่ อัน
กามันสิแตก มันสิแน่น มันสิแตก เขาบ่เร่งน้ำปานใดเด้ช่วงนี้
บ่ ต้องห้ามเน้นน้ำเลย ช่วงเก็บผลผลิตนี่
บ่เร่งปานใด บ่ามื้อก็ได้
ครับ
บ่แม่นว่าสิเร่งเร่งเร่ง คือช่วงมันกำลังใหญ่ว่าหั่นนี่ ต้องพักน้ำจักมื้อจักใด คนซุ่มก็พักแน่ คันเร่งแล้วมันก็เบ่งเด้ กะหล่ำปีนะมันสิเบ่ง มันสิแตกเลยเด้
อันนี้สิติ
มันสิขายบ่ทัน
หัวใหญ่ๆ งามๆ เบิ่งพุ้นน่ะ หัวมีแต่งามๆ ช่วงใส่ปุ๋ยนี่บ่ได้ใส่แล้วมันบ่ได้นี่ ใส่ก็แตกแล้วแม่นบ่
บ่ได้ใส่แล้ว เซาใส่แล้ว
เซาใส่แล้ว ก็คือเก็บผลผลิตแล้ว
เก็บแล้ว
เออ บ่ได้หัวงามงาม แม่นเมื่อกี้นี่เฮามาเบิ่งมันบ่ได้เป็นหัวจังซี่เนาะ
จ้า
อันหัวที่เก็บนี่คือมีเคาะๆ นี่แข็งเป้ง
แข็งเป๊กเลย หนักพร้อมเด้
พันหนักกันบ่
ยกเบิ่งแล้วโลครึ่ง เกือบ 2 โล
มันเป็นเซียนอยู่เด้
ถ้าหัวใหญ่ๆ จะเกือบ 3 โลเด้
บ่ เอ้า อันนี้เนี่ย 40 บาทนี่เนาะ
อันนี้สิวาง 30 นี่ละนี่ บ่ใหญ่ปานใด
บ่ มันก็หัวใหญ่ เป็นช่วงการเก็บผลผลิตเหลือหลายบ่เอ่ย
อันใดหลาย กะหล่ำ
กะหล่ำเฮานี่ ฟาร์มเฮานี่
หลายค่ะ หลาย
เหลืออีกเยอะ
เยอะค่ะ เยอะ
ผู้ใดอยากได้ก็ช่วงนี้ก็ได้อยู่นั่นบ่
จ้า
ได้เป็นตันบ่
ถุงละ 150 12 กิโล
ถุงละ 150 12 กิโล
ค่ะ
เอื้อยซัดใส่ถุงให้เลย
ใส่ให้เลยค่ะ
คันผู้ใดในแถวสกลนครนี่ ช่วงนี้กะหล่ำปลียังมี กรอบหวานอร่อยครับ มาโลด อยู่บ้านพื้นที่เฮาบ้านหยังก็ได้
บ้านฝั่งแดงค่ะ
ฝั่งแดง ตำบลไฮยอง
ตำบลไฮยอง อำเภอพังโคน
อำเภอพังโคน สกลนคร กะหล่ำเพิ่นกำลังงามครับ เพิ่นเก็บได้เป็นตันพุ้นละมื้อนี้ คันแม่นผู้ใดอยากได้มาโทรกริ๊งกรางเบอร์โทรศัพท์เอื้อย เบอร์หยัง
084 364
ครับ
1355 ค่ะ
ช่วงวันนี้ถึงสัปดาห์นี้ กะหล่ำปลีกำลังออก ให้มาเอาโลดอยู่บ้านฝั่งแดง สุดยอดเลย นี่เป็นวิธีการการปลูก เพราะว่าเคยไปเฮ็ดคลิปเพิ่นมาเบื้องหลังมาไปเบิ่งครับ ย้อนหลังครับ ยังบ่ได้เป็นสวนอันนี้ มื้อนี้เก็บผลผลิตแล้ว ก็คืองามอีหลี กันช่วงนี้ก็บ่ต้องรดน้ำ กันผู้ใดที่ปลูกก็ซื้อสายพันธุ์หนัก บ่เอื้อย
จ้า
สายพันธุ์หนัก เป็นแนวทาง เหมือนเอื้อยลองย่างหากันผักกาดขาว มันแซมไว้ในนี่ติ
แซมไว้ทางพุ้นก็มี หาสิเอา แต่ว่าจักแต่จะแซมให้จังซี้นะ
อ๋อ แซมไป
แต่ว่าย่างส้มกะหล่ำพร้อม
เออ ย่างส้มกะหล่ำพร้อม เอาเบิ่งบรรยากาศกะหล่ำ หัวงามๆ เป็น โอ้ย คักอีหลี
จังว่าซุมนี้บ่ได้หดน้ำเลยนี่ จังมื้ออื่นพุ้นละ
ค่ะ
เพราะว่ามันอันว่าสิเปิดสปริงเกอร์ใส่
อันนี้หัวหนึ่งเอ้ย ปาดโลดแหละ หัวแข็งๆ นี่บ่ นั่นปาดโลด เพิ่นก็ปลูกแซมกันไป มันเป็นปุ๋ยพร้อมเด้อันนี้เนาะ
จ้า มันคันมีไผมาเอาก็บ่ยาก เอาไว้ถ้ามันเน่าใส่นา
เออ เออ เออ
ใบมันนี่
นั่น โอ้ ใส่โซ่มึงดูหัวนี่ อันนี่ โอ้ย เป็นดอกงาม แซ่บเด้ ดอก
ดอกก็แซ่บค่ะ ดอกก็ลวกแซ่บคือกัน
สวนพุ้นเป็นไงเอ้ย
สวนพุ้นก็ตัดแล้วค่ะ
ตัดแล้วคือกัน
ตัดแล้ว มื้อเช้านี่ก็ตัด
เออ เออ เออ
มื้อนี้จังว่าจ้างคนงานไปพรวนผักเอาหญ้ากะหล่ำคือเก่า ซุมแปลงน้อยๆ นะ
ครับ ครับ
แต่ใบจอดกันหมดแล้วเด้
บ่
งามเบิดล่ะ
จอดกันเบิดละ ไปเบิ่งอันหม่องอันที่มันเป็นหัวทั้งพุ้นนะพุ้น เออ เป็นช่วงผักกาดขาวนะ กะหล่ำ โอ้ งามอีหลีกะหล่ำ บางคน ผมเห็นในบางคนนะ เขาเจ้าปลูกกะหล่ำปลีเอ้ย
เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่งหัวนี่ เห็นบ่
ใส่เบิ่งมันเป็นจั่งใด
เหลี่ยมเลยเห็นบ่นี่
คันเหลื่อมนี่หมายความว่าจั่งใด
มีแต่สิแตก <laughs> มันติดน้ำนี่มันสิเบ่งเลยเด้
แม่นบ่
เออ
ใส่เบิ่ง จับเบิ่งดูมันแข็งบ่วะ
แข็งบ่
โอ้ แข็งเป่งเลย นี่ มันติดน้ำ ติดน้ำหมายถึงว่ามันคักแล้วแม่นบ่
คักแล้ว แน่นแล้ว กรอบแล้ว อันนี้ยิ่ง นี่ นี่ ใส่เบิ่ง หัวนี่ แฮงใหญ่คักนี่
บ่ มีบ่หัวละ 50
บ่ เอา 40 ก็พอ
เอา 40 ก็พอ ใช่นะ
ว่านก็โต๊ะจีนตัวมาสั่ง
บ่ เขาเจ้าสั่งหลายปานใด
10 หัว มีแต่หัวเบียกๆ รุ่นเลย 40 บาท
โอ้ 400 ติ
400 กับผักกาดขาวอีก 200
ได้เงินเด้ ช่วงนี้เห็น เออ เข้าท่าเว้ย ไปเบิ่งผักกาดขาวครับ เพิ่นเก็บไปขายตลอดเด้ เพิ่นฟังเพิ่นติดตามผลงานครับ มื้อนี้เบิ่ง ผู้ใดแปลงผักเพิ่นก็ได้ อ้ายจำรัสสบายดีจ้ะ
จ้า สบายดี
เบิ่งย่างชมนำเพิ่นครับ เป็นบรรยากาศมื้อนี้ครับ เป็นคลิปให้เห็นว่าการเก็บผลผลิตงาม ผักกะหล่ำ ผักกาดขาว
อันนี้สิเป็นป่าน้อย
อันนี้สวนที่เพิ่นหลังจากตัวนั้นเนาะ
เก็บตัวนี้แล้วก็สิไล่เฉลี่ยกันมาใส่ตัวนี้บาดนี้
ลามมาใส่ตัวนี้
เออ บาดนี้ แต่ว่าปลูกแบบนี้แหละมันดี เพราะว่ามันบ่พร้อมกันเทื่อเดียวนะ
แม่น คันพร้อมกัน
มันจั่งขายทัน
แม่น การเก็บผลผลิตกัน แต่ว่าหัวซุมนี้อีกประมาณจักมื้อซั่นเอื้อย
ขายซุมนี้เบิดก็คิดว่าสิต่อกันเลยเด้
ต่อกันเนื่อง ต่อเนื่องกันมาเลยเนาะ
ต้นเดือนหน้านี่ล่ะ คิดว่า
ก็อีกหลายเติบเนาะ
ถ้ามันได้กรอบเข้าแล้วมันเร็วแท้เด้ นี่ นี่ เห็นมันทันพอคาวเด้นี่ นี่
คันกรอบปั๊บเข้านี่แม่นงามปึ้มเลยแม่นบ่
เออ นี่ นี่ เจ้าเบิ่งนี่ นี่ เห็นบ่นี่
ไหน
นี่เด้ รุ่นสองเลยนี่
รุ่นสองกันนั่นป่านนี้เนาะ
เออ นี่ล่ะรุ่นสอง ทันพอคาวดอก
เทคนิคการเฮ็ดให้มันหวานกรอบเอ้ย เฮ็ดจั่งใด มีสูตร
หดน้ำดู
บ่
จ้า มันพอน้ำ
ให้มันพอน้ำ
พอน้ำมันก็บ่ขิงเนาะ มันก็กรอบ มันก็หวาน
อ๋อ มันสิกรอบๆ งามเลย เออ คักอีหลีเว้ย
เด้อ
บ่ เครือ
สุกแล้ว ราชินีก็สุกแล้ว
เออ เอาเอื้อย อันฝากเป็นแนวทางให้เกษตรกรที่เขาเจ้ากะหล่ำปลีผลผลิต เขาเก็บผลผลิตแล้วนี่ รายได้การขายการหยังเฮาเป็นจั่งใด เอา
ก็พอฟังพออยู่พอไปพอมา
เออ เออ
ก็บ่แม่นว่าคุยเกินโต เพราะว่า
ประสบ ก็คือเฮาเฮ็ดอยู่ซุมื้อนี้ก็มีความสุขในการ
จ้า
อยู่เป็นอยู่เฮา
คือว่าเฮารักทางนี้
รักเรื่องเกษตรเนาะ
เรื่องเกษตร คันผู้ใดใจบ่มักนี่เฮ็ดบ่ได้ดอก
ครับ
เพราะว่ามันเป็นเวียกที่ร่ำไร ไผบ่สนใจก็บ่ร่ำไรนี่ เคยคิดว่าสิปลูกไว้แล้วสิได้กินโลด บ่แม่น
ครับ ครับ
มันต้องดูแล หดน้ำ เอาน้ำเอาในใส่ปุ๋ยใส่หยังให้มันเรียบร้อย ฉีดยา
ครับ ครับ นั่นล่ะ มันก็จั่งงามจังซี่เนาะ
จั่งงาม
เพราะว่าอันพวกแมงเนี่ยมักเขาได้นี่ ผมได้พันธุ์อันนำอ้ายจำรัสไป เพิ่นให้เบี้ยบาง 10 อันนั้น ผมไปปลูกมันบ่ได้งามจังซี่
บ่
แมงกิน
แมงกินติ
เออ ก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าก็งามกำลังขอด รุ่นนี้แหละ รุ่นน้อยๆ เนี่ย ผมเอาไปขอนำเพิ่นไป
ก็น้ำเตาถ่าน น้ำยาสูบนั่นแหล้ว
บ่ ใส่ลงไป
เออ ใส่ลงไป
เออ มันเป็นการป้องกันแมลง ไล่แมลง
อาทิตย์ละเทื่อ
เห็นอยู่ เห็นเพิ่นเอาให้เบิ่งอยู่เดียวก่อนนั่นก็คืองามอยู่ เออ
ยาสูบข่อยก็ซื้อมาเป็นสอบพุ้นเด้ บ่แม่นว่าสิใส่น้อยๆ เด้
เออ ซื้อมาเป็น
แช่นี่เทื่อละ 2 กิโล
นั่น
แช่น้ำ บ่แม่นว่าสิแช่น้อย
ๆ เฮาพูดถึงอันการป้องกันแมลง เฮาเอายาสูบเลย
น้ำยาสูบกับน้ำถ่าน
น้ำถ่านผสมน้ำถ่านก็คือน้ำ เขาเอิ้นอัน
น้ำควันไม้
น้ำส้มควันไม้
จ้ะ
ผสมกัน
จ้ะ เทใส่กัน
ฉีดเลยบ่เอื้อย
ฉีดในถังอันนี้ ถัง 20
เออ ถังนั่นก็ฉีดเลย อ้ายจำรัสเนียนลงไปเลยวันนี้
วันนี้ข่อยก็ซื้ออีหยังก็ที่เขาเอามาขายเนี่ย แอมเวย์หรือคืออีหยัง
บ่ เป็นของแอมเวย์ เป็นสมุนไพร เป็นอันนี้บ่
บ่ ขวดละ 500 นะ
บ่ เอามาใส่บ่
มาฉีดใส่พร้อม
งามปานหยัง
งามปานหยังของเขา
เออ แสดงว่ามีเทคนิคการ วิธีการ
มันเป็นปุ๋ยหัวปุ๋ยพร้อมเลย
เป็นสูตรอยู่บ่
เป็นหัวปุ๋ยเขาเด้
บ่ ใส่ช่วงใดเอ่ย
ใส่ปลูกทีแรกเฮาก็ใส่ไปเลย ฉีดเร่งกระตุ้นให้มันใหญ่พร้อมนะ
อ๋อ เออ
มันเป็นหัวปุ๋ยดอก เอา ขวดละ 500
เอาเบิ่งบ่ เฮาก็ใส่ลงไปพร้อมๆ กันนะติ เพิ่นน่ะผักกาดขาวเพิ่นครับ เบิ่ง เบิ่ง งามอีหลีเนาะ
นี่ดิ
หดน้ำบ่ซ้ำนี่
ก็บ่อยากเร่งน้ำปานใดดอก เพราะว่ามันอยากเน่าอยากสุน่ะ บ่ เห็นบ่ ต้นมันอยากสุน่ะ
ดูได้งามสิครับ เบิ่งหัวมันดู พุ้นน่ะ ผักกาด ผักกาดขาวเป็นราคาเด้ กินกับ
จังว่าสิตัดให้เขาอยู่ 200 นี่ เขาบ่เอาขิงมาให้
สุดยอด สุดยอด นี่เป็นวิธีการ สามหัว 50 เพิ่นขายถูกคักเนาะ มาซื้อเอาเด้อ ผู้ใดอยากได้เด้อ เอาเอื้อย ขอบคุณหลายๆ มากวนแล้ว ให้ขายดี ขายร่ำรวย
<laughs>
อันเอื้อยเพิ่นนั่น ลูกสาวเพิ่นเรียนนั่นพยาบาลปี 3 แล้วเด้อครับ โรงเรียนเอกชน อุ้ย แสดงว่าเพิ่นหาเงินเก่งคักเด้อ เพิ่นเรียนพยาบาลอยู่เซนต์หลุยส์อยู่กรุงเทพฯ พุ้นเนาะ
ค่ะ
แม่นบ่ ค่าเทอมบ่ได้ธรรมดาเด้อ แต่เพิ่นปลูกผักนี่ล่ะ คักปานหยัง สุดยอดเลย เอาเป็นกำลังใจให้เอื้อย ขอบคุณหลายๆ สุดยอด ขอบคุณครับ ครับ วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ มาชมการเก็บผลผลิตกะหล่ำปลีผักกาดขาว ก็หัวละ 40 30 40 บาท สามผักกาดขาวก็สามกำ โอ้ สามหัว
สามต้น 50
สามต้น 50 สุดยอดครับ มีรายได้เป็นกอบเป็นกำ ในช่วงนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ครับ สุดยอด สวัสดีครับ